เฮ้ยมึงรีบเข้ามาดิน้องเชี่ยเกมแม่งโคตรสุดเจ๋ง
ไอ้เหี้ยแค่ชื่อเกมก็ชีวิตสัตว์ไอ้เหี้ยอันนี้บอกอะไรแล้วไม่แปลไทยชีวิตสัตว์
อ่าเลือกด่วนไอ้เหี้ยมันมีเด็กกับผู้ใหญ่เราเป็นเด็กก่อนน้อง
ไม่โอเค
เราจะเป็นเสือหรือแพนด้าหรือจะเป็นหมาป่ากูขออนุญาตเป็นหมาป่าเลย
เหี้ยงั้นผมจะเป็นเอ่อ
มึงอยู่ไหนวะไอ้ฟิล
เสือจากัวไง
ไอ้เหี้ยนี่มันนี่มัน simulator สัตว์แบบ
โอ้
บักเอ้ยมัน
ตีไงวะ
มันตียังไงอะเออกูก็อยากรู้เดี๋ยวมันตีไอ้เหี้ยนี่ดีกว่า ฟิลฟิลมาใกล้กูดิ
ตีไงอ่ะ
นี่นี่ตบ
ตีไงอ่ะ
ตบเลยตบเลย
ตีไงวะ
ตบเลยเย็ดแม่ตบเลย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรเลย
เหี้ยอะไรไอสัตว์มึงเอาไว้ล่ะมึงเอาไว้ล่ะหมอดิยึดแม่
โอ้ย
กระจอก
เฮ้ยเฮ้ย
กระจอก
จังวะ
กระจอก
เหี้ยเหี้ย
กระจอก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 เอาปะล่ะเอาปะล่ะมาละไอสัตว์มามาละมาดิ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 เย็ดแม่เฮ้ย
มึงจะตายมึงจะตายเหี้ยกระจอกเอ้ย เอ้า ไอ้เหี้ย
เอียหมีกระโปงอย่างมึงเนี่ยนะไอ้ควายตบแม่งเลยไอ้สัตว์เฮียพ่อกับลูกตีกันพ่อกับลูกตีกันงุย มาดิโบ
ดินเลยกูดำดินเลย
เอ้ยฟิวพลังของข้าคือก๋วยเตี๋ยว
เอาไม่
เอาแม่งไอ้สัตว์เอาแม่ง
มันเรื่อง
เอาแม่ง
เอามันเอามันเล่นมันเล่นมันเล่นมันเลย
เนี่ยมัน
เลยพี่เล่นมันเลย
เนี่ยมัน เนี่ยมันเอ้ยมึงเอากูหาแม่มึงอะ ไม่จริง เหี้ย กูถามจริงเหอะมันไม่ไม่มีที่ไหนที่แบบปลอดภัยในแห่งการฟาร์มแล้วเหรอมัน Blox Fruits
ก็นี่ไง
จัดเลย เอา เอา ไอ้เหี้ยวันนี้สวมบทบาทเป็นเป็นพ่อกับลูก <laughs> เอาละ ลูกเราจะไปไหนดีลูก กดตีนึงวะ
เฮ้ยตีได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฟาร์มได้กันได้ฟาร์มได้กันได้เฮ้ย
อืมสามัคคีคือพลังนี่เอง
เยอะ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 
เฮ้ยที่หาแม่เฮ้ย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 กูเจอกูเจออะไรอะทำเอเลน
เฮ้ยซาซาเกโย
ซาซาเกโย กูเจอเตียงไหมครับ
เฮ้ย แล้วมันตีไม่ได้ด้วย
ใช่ ตีไม่ได้พ่อมึงอะ ไอ้ไอ้ไอ้ไม่จริง ไม่ ไม่ กูยังไม่อยากได้ กูเป็นหมาป่าภูเขา
อย่าคูนามาซาซา
คือมึงมึงต้องการอะไรจากกูมึงจะไล่กูผสมพันธุ์เหรอ ฮะฮะ
กูฆ่ามึงเดี๋ยวกูเลิกไล่เลยพี่ตัวเดียวพอพี่
เอาละครับ
เฮ้ย
คุณผู้ชมหากผม
มึงกล้าด่าลูกมึงเหรอ
หากผมตายเนี่ยผมปิดคลิปเลย
เฮ้ยงั้นมาเลยพาปิดคลิปนี่แหละไอ้เหี้ย
อืมบูฮาวาย อืม
บัวไว้อะไรก็มี โบไอ้ไฮทีวะ
โอ้ยตาย
โบไอ้เหี้ยตื้อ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 
ทำไมกูตีไม่โดนวะ ไอ้เฮียเนี่ย
อยู่ในคอนไปตีตะเบีย
เอ้ย
อย่า
เอ้ยเอ้ยมาดิสัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีกิสลี่มีกิสลี่ช่วยกูด้วยมีกิสลี่ฟาร์ม
เฮ้ยอย่า
อ้า
ไม่อะไอ้เหี้ยหมีกินลี่เหี้ยอะไรอย่าโอ้ยกินคอน
โอ้ย
โอ้ย พี่ชายเจ้าอ่อนแอเกินไป คือถ้ามึงยังไม่หยุดนะพี่กูจะออกเกมไปอาบน้ำจริงนะ ไหนวะเหี้ย SUFFRICKER อะ
สายทาน สายทานที่ลินไหล
ไหน SUFFRICKER อยู่ไหนครับพี่ไอ้ SUFFRICKER อะ
มึงอยากรู้ใช่ไหมว่ากูฟาร์มที่ไหนอะตามกูมาได้อะมา มามา
ไหนมึงอยู่ไหนก่อนมึงเดินมาตรงกลางเนี่ย
มึงมึงเห็นบ้านไหมมึงเห็นบ้านไหม safe zone อะกูอยู่หลังบ้าน safe zone อะกูอยู่หลังบ้าน
ไหนวะมันมีหลาย บาร์
safe zone อะมีต้นไม้คริสต์มาสต้นไม้คริสต์มาสนะ
มันมีหลายมันมีบ้าน safe มึงพูดไม่ดูอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยไอ้ชื่อแม่งจมบูแล้ว
เฮ้ยมันมีที่แอบฟาร์มด้วยวะ มึงมึงเอามาล่ะไอ้เหี้ย
เอาเหรอ เย็ดแม่
เฮ้ยมาตีเขาทำไม
ตี
เขาฟาร์มเขา
เอ้ยเอ้ย
นี่มึง
เอ้ย
ไม่ได้โดดโดดดองเลยโดดดอง
เอ้ย เออ
เลย
เอออัมเบอร์ซิง
เฮ้ยนี่
เอ้ย
เหี้ยกูกัดคาลังเลยกูจะฆ่าทั้งพ่อทั้งลูกนี่แหละ
เอ้ย นี่ก็มา
กูบอกมึงแล้วจะไม่อย่าไปนอกใจแม่กู
ไอ้ จุกไม้
เฮ้ย กูบอกแล้ว
จุกไม้จุก จุก กระจุก
มันตีไม่โดนว่ะ ไหนวะพี่มึงตีกูให้มันจะผมพี่ จะหนี
ฟาร์ม
บ้าไอ้เหี้ย
ไอ้
มึงอะไรจะ
ฟาร์มไอ้
ตามเลยมึงแวะตีนัดหนึ่งมึงโดนนัดหนึ่งนะกูบอกไว้ก่อน
ฟาร์ม ฟาร์ม
หลอกเด็ก
เก็บเล็กผสมน้อย
กินแล้ว
ฟาร์ม
โอ้ยบอกเฮียนี่มึงเจอไอ้เฮียอะไรงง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 งเฮ้ยมันไม่ตายทีว่ะชี อ่าเรียบร้อย ไอ้เฮีย SUFFRICKER มึงดูเวลมึงดีๆก่อนน้องมาตีกับกูอะกูเวลสิบยี่สิบเจ็ดเฮ้ยออกเกมเลย
กูอยากรู้อ่ะ
แข่งกูไหมแข่งกูไหมเฮีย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 
กูเล่นเกมนี้แล้วกูได้เหี้ย
ไม่รู้ไงว่าพี่ว่าสรรพสัตว์อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดตัวไอ้เฮียมันอยู่ที่ความแข็งแรงอ่ะ